เวลามาวัดมาวา ให้พวกเราตั้งธงตัวเองไว้ว่ามาทำอะไร พวกเราบอกว่ามาทำบุญ นั่นนะเขาสอนตั้งแต่นู่นตั้งแต่ปากประตูแล้วมา มันเสียสละ หรือดูที่พนมมือขึ้นอธิษฐานอะไรขออะไรกี่อย่างลองถามตัวเองดูเนี่ยแค่เอ่ยปากสนทนากันสายตามองกันที่นี่ก็ได้เรื่องแล้ว เนี่ย ถ้างั้นจะรีบไปสอนใครไงไปบอกใครไปสอนใครไปเตือนใครว่าตัวเองนั่นแหละดูตัวเองอ่ะ สอนได้หรือยังบอกตัวเองได้ยังมันต่อต้านไหมในใจ นั่นนะมันผิดหูผิดตาเราไหมนะเนี่ยอย่างนี้ต้นมองไปที่ไหนก็โอ้อันนี้ก็ไม่เข้าท่าอันนี้ไม่เข้าท่านั่น ลืมไปไอ้คนที่ไม่เข้าท่ามันออกจากใครมันออกจากเจ้าของหมดเลย คนเราจะตำหนิคนอื่นได้มัน ไม่ใช่ความตำหนิมันอยู่ที่คนอื่นนะมันอยู่ที่ตัวเองก่อนนะ แล้วมันพุ่งออกไป มันจะเป็นอย่างนั้นเสมอ นั่นแหละคนที่จะด่าคนอื่นได้แสดงว่าตัวเองต้องแย่มากเลยถึงจะว่าคนอื่นได้ถ้ามันว่าไม่ได้ มันต้องเอาไม้ออกมาจากใจนั่นแหละก่อน ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาใคร่ครวญตอนนั้นเราก็จะรู้ทันทีว่าโอ้เราถึงต้องระวังตัว ไอ้คนที่ระวังตัวอยู่แบบนั้นน่ะนั่นแหละถือว่าศึกษาเรียนรู้ด้วยปัญญา ในพระศาสนาท่านสอนแบบนั้นนะ นั่นน่ะถ้าตามใจเนี่ยโอ้มันได้หมดแหละเห็นไหมเยอะแยะเต็มหมดนะ เหมือนพ่อแม่สอนเด็กอ่ะเห็นไหมถ้าตามใจมันน่ะมันก็ชอบใจหมดแหละ อยากได้อะไรซื้อให้มันอยากได้ซื้อให้มันโอ้โหมันก็เป็นเศรษฐีอ่ะ เป็นเศรษฐีตั้งแต่น้อยเลยเพราะมันต้องทำอะไรขอใครก็ได้ใครให้หมดอ่ะ แต่พอโตขึ้นมามันก็ช่วยตัวเองไม่เป็นนะนั่นน่ะเหมือนนางทำเหมือนกัน เข้าวัดเข้ามาลองพระตามใจดูสิตามใจทุกอย่างอยากทำอะไรตามใจหมดละให้หมดอ่ะ สุดท้ายก็กลายเป็นคนโง่เหมือนเดิมเพราะว่าแก้ปัญหาตัวเองไม่เป็นผลสุดท้ายมาแค่นี้ ถ้าทุกคนเข้าใจว่าการเข้าวัดมาเหมือนมาเรียนหนังสือเมื่อไหร่อ่ะอาจจะรู้ทันทีว่าต้องเตรียมตัวมาทำอะไร นะ มันเป็นแบบนั้นเอง